เราก็รู้ด้วยว่าเราไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับแม่คุณได้ เรากับแม่มันคนละสถานะกัน โอเคนะ แต่เดี๋ยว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 ลองนั่งคิดดูดีๆสิ หลังจากที่ก้าวเท้าออกจากบ้านมาแต่งงาน มาอยู่กินกับเมีย ใครนะ ที่หาข้าวหาปลาให้มึงกินอะใครนะ ที่กวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจานซักผ้าให้มึงรีดผ้าให้มึงใส่อะใครนะ ที่ต้องไปซื้อผงซักฟอกแฟบน้ำยาล้างจานน้ำยาถูบ้านซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงต้องใช้อ่ะยาสีฟันแปรงสีฟันสบู่ยาสระผม ใครนะ และถ้ามีลูกใครนะ ที่ต้องเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี พาลูกไปโรงเรียนอาบน้ำแต่งตัวสอนหนังสือลูกอีก ใครนะ และใครนะ ที่เป็นผู้หญิงศตวรรษที่ 20 คือก็ต้องตื่นแต่เช้ามาเตรียมอาหารเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้ผัว ก่อนที่ผัวจะไปทำงาน และกูก็ต้องไปทำงานด้วยใช่ปะผัวก็ทำกูก็ทำงานบ้านกูก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านกูก็ต้องทำคือบางทีก็ต้องเข้าใจด้วยเว้ยเมียไม่ใช่แม่ แต่ตอนที่คุณออกจากบ้านแม่คุณมา จากแม่ที่เป็นคนที่ดูแลคุณทำทุกอย่างให้คุณ ก็เปลี่ยนสถานะมาเป็นเมีย แม่ไม่ได้ทำให้แล้ว เมียนี่แหละทำคิดดีๆก่อนพูดคำว่าเมียมันมีความหมายมากกว่านั้น เพราะสุดท้ายเมียก็ต้องเป็นแม่ของลูก ผัวเมียจะอยู่ด้วยกันได้ ก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่ใช่สักแต่ว่าอยากจะพูดอะไรก็พูด กรุณารักเมียให้มากๆนะคะ เพราะถ้าวันใดที่เมียโกรธ ระวังจะไม่มีคนหาข้าวให้กินนะจ๊ะ